สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอัปเดตเจนนี่ BLACKPINK หลังเพิ่งจบคอนเสิร์ตที่ประเทศไทย ซึ่งในตอนนี้เธอก็ถึงเกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมลุย Chanel Collection Show ในขณะเดียวกันก็มีข่าวกระแสของเจนนี่มาให้พูดถึงอย่างต่อเนื่องในแวดวงแฟนๆ โดยมีชาวเน็ตเกาหลีคนหนึ่ง เขาได้รีแอคยูทูบเบอร์ดังอย่าง Mr. Beast ที่ล่าสุดได้มาฟอลไอจีของเจนนี่ BLACKPINK เป็นที่เรียบร้อย สำหรับช่อง Mr. Beast มีจิมมี่ โดนัลด์สันเป็นเจ้าของช่อง เขาได้ก้าวขึ้นมาเป็นยูทูบเบอร์มหาเศรษฐีพันล้านดอลลาร์คนแรกเป็นที่เรียบร้อย สิ่งนี้รู้สึกทำให้แฟนๆ ตื่นเต้นและถูกพูดถึงเป็นวงกว้าง แน่นอนว่ามีแฟนๆ เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายอย่าง Mr. Beast เป็นผู้ Subscribe มากกว่า 150 ล้านคน และเขาทำความดีมากมาย เฮลี่และเบลนาฮาดิสก็ for เจนนี่ ว้าว เจ๋งมากๆ เขาคืออันดับหนึ่งของโลก และนี่ค่ะก็เป็นเรื่องราวกระแสของเจนนี่ที่ถูกพูดถึง ทั้งนี้ค่ะก่อนจบคลิปนี้นะคะ ขอฝากอีกหนึ่งงาน Chanel Mitedi Art Collection Show 2022 และ 2023 ซึ่งจะจัดขึ้นที่โตเกียวในวันพรุ่งนี้วันที่ 1 มิถุนายน เวลา 14 นาฬิกาและ After Party เวลา 20 นาฬิกา 30 นาทีตามเวลาท้องถิ่น โดยเจนนี่ได้บินไปโตเกียวพร้อมกับคุณฮยอนจีตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วก็มาคอยติดตามสนับสนุนไปด้วยกันนะคะ ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ